น้องอเล็กซ์ลูกบุ๋มปนัดดาพูดคำนี้ได้ชัดมาก กำลังน่ารักน่าชังเลยทีเดียวสำหรับน้องอเล็กซ์ลูกชายคนแรกของบุ๋มปนัดดาวัยสี่เดือน ที่ตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของคนทั้งบ้านไปแล้ว ล่าสุดแม่บุ๋มก็ออกมาเผยคลิปที่ทำเอาเจ้าตัวถึงกับตกใจ เมื่อน้องอเล็กซ์สามารถพูดคำคำหนึ่งออกมาได้แล้ว ซึ่งคำคำนั้นก็คือคำว่านม ที่น้องอเล็กซ์พูดตามแม่บุ๋มที่ถามว่าอยากได้อะไรนั่นเอง โดยแม่บุ๋มยังลงแคปชั่นไว้อีกว่า วินาทีที่ ยี่สิบห้า ทำเอาตกใจ เหมือนพูดว่านมเลย เพราะที่ผ่านมาอเล็กซ์เลียนเสียงพูดว่า พ่อแม่อ้อย ได้หลายครั้ง พูดได้เลยก็ดีนะลูก จะได้รู้ว่าร้องจะเอาอะไร นมนอนเดินเล่นงี้ จะได้บริการได้ถูก เชื่อว่ามีหลายครั้งที่ลูกร้องพ่อแม่ต้องเดาไปทีละข้อว่าหิว ง่วง เบื่อ อึ ฉี่ หรือป่วย แต่ก็ยังร้องเพราะยังไม่ถูกใจสักที ด้านแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์เอ็นดูความน่ารักของน้องอเล็กซ์กันเพียบ อาทิ นมชัดเจนมากเลย จะรีบพูดเพื่อคุยเก่งกับคุณแม่แล้ว เดี๋ยวลูกจะพูดแล้วหรอคะ เอ็นดูที่สุดเลย กล้ามเป็นมัดๆเลยนะครับน้องอเล็กซ์ ใช่ค่ะได้ยินคำว่านม หิวแล้วครับ และยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย